ตรงร้านมัน เราตรงร้านมันทุกคน บังหลุดว่างนะครับช่วงนี้พอบังเหียดโทก็ถึงเลยนะโอ้จอลังครับบังหลุด
Sorry ass D J.
วันนี้บังเอียดอยู่กับบังรูดบังซานโย่วันนี้เรากลับมาที่เดิมที่ไหนนู่นบ้านน้อง เอฟ ซี อ่าจ้ามาแล้วครับโอเคสำหรับคลิปนี้ทุกคนหลายคนขอเข้ามาว่าบังเอียดเรามาจับที่นี่ทีเพราะว่าที่นี่มันกัดรอยมันนี่ เอฟ ซี บอกเลยว่าพาไปขอบหนึ่งร้อยตัวนะไม่ใช่ชนะตัวหนึ่งแพ้หมดทุยไม่ใช่ เอฟ ซี ชนะหมด เอฟ ซี ฉะนั้นคลิปนี้ใครที่ซ่อมๆอยากได้บ่อนี้กดทักมาเลยนะครับผมทักถ้าทักแล้วบังเอียดไม่ตอบก็ ไม่พลือเพราะบังเอียดตอบไม่ทันนะ เอฟ ซี ฉะนั้นก่อนที่จะไปได้ลืมฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe บังเอียดด้วย เดี๋ยวเราตามมารับชมว่าวันนี้บังเอียดจะได้สักกี่ตัวแล้วก็คลิปที่เราบังเอียดจะไปช้อนบ่อนู้น เอฟ ซี อ่านี่เกินได้เลยก่อนแต่ไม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 ่ตายก่อนนะนี่นะเราไปบ่อพระน้องก่อนโอเคตามมาเลยไปจุกู โย่
อ่ะทอมี่
ตอนนี้เรามาถึงแหล่งที่ เราจะมาสำรวจกันวันนี้แล้วทุกคนนี่บังเอียดเดินทางไกลมา จากอ่าภาคใต้จนถึงภาคใต้ทุกคนมันไม่ไกลเท่าไหร่มัน
นั่นมีกัน
ร้อยกิโลเองฮะเห็นไหมบังรุดบอกว่า พระนี้อ่า พระนูอ่าไปเอาเลย
เอาไงก่อน
จัดสกรรมใครจะเปิด
เอาไงตอนนั้นนะ
มังชันเปิดก่อนบ่อนี้ทุกคน
มีกี่อันเลยเลยต่อก่อนมีกี่อัน
ดูนี้ พออันเดียวไหมหรอ
นั่นน่ะยกใช้ฐานนู้นยก
ซีมองเป็นซ้ำใดนี่อ๋อ บอกอีสานได้บอ
เอามึงมึงไปใช้เดี๋ยวยกเอง
โอเคเนี่ยมึงเงียดถ่าย เป็นตากล้องนะทุกคนมึงเงียดมีพรีเซนเตอร์แล้วทุกคนเพราะบังเงียดหล่อมากสวย
เอาเลยนะ
สองพี่น้องคนเดิม
เอา
เท่
ได้
โอ้ไม่เคยพลาดครับบังรูด โอ้โห
ดำปืด
ดำปืด
ถุงอะบางเอียด
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ฮะ
ถุงอะเฮ้อหล่นแล้วบางเอียด
ฮะเรียบร้อยบังรูดได้ไหม โอ้บังรูดแม่หลุดอยู่แล้วบังรูด ถ้าหลุดไม่ใช่บังรูดลาวเลย แป๊บนึงทุกคนเงียบใส่น้ำก่อนหลุดไหมบังรูด
งั้นเล่นได้เลยได้เลย
แป๊บนึงทุกคน เงียบใส่น้ำให้บังรูดก่อนนะทุกคน
ตั้งมันเดี๋ยว
ต้องหลบเหมือนเดิมหนึ่งว่าได้มาโซนลาวทีหลัง
มีโฟงกันด้วย
นี่ทุกคน บังรูดใส่โชว์น้องๆดำปืนไหม อือ เอฟ ซี
ดำปืด
ตัวแรกของเราวันนี้ ให้เงาแล้วครับ
ไอ้ฮะ
ไป ดูนี่นะทุกคน ยุงขอบหน้าผากมันเนี่ยอือ
ตรงนั้นแหละนามี
ไหนดูนี่เหรอ
อ่า
ไม่พลาดแน่ใช่ไหม
มีไม้ตัวหน่อย
ฮอนนอมึงรูด
มีกล้องมา
มีมึงเห็นว่านะ
ตรงเออ
ลงเลยมึงรูด อ่าเอาล่ะมึงรูดเลย
ใช่
ปลาช่อนแล้วลงเลย
จริงอ่ะ
ไม่ใช่ นี่ทุกคนมึงหลุดลงไปแล้วทุกคน ลงไปเอาในรูแล้วนะ ได้ไหมไม่รู้นะคุณ
ไม่มี
ไม่ทานใช่ไหมมึงหลุด มันหลุดมันหลุดออกออกไปรูอื่นมึงหลุดมา ไม่ทันเอฟซีเล็กเดียวปลาช่อนหลวดบางอย่างดินแล้ว
เป็นปลาจอนเลย
นี่นี่นี่
มันมัน
ปลาจอนหรือปลากัดเลย
โตโต
ฮ่าท่อนี้ท่อนี้ยังไหมมึงรู้ป่ะ
อย่างเงี้ย
ฮึวิ่งไปแล้วบ่ดู
ที่เหลว
บางอย่างเห็นน้ำมวยๆนะ
จริงเหรอ
น่าจะแต่ว่ามีฟองอะไรบางอย่างว่ามึงดู อ๋อเออเหมือนกัน
น้ำเอง น้ำเอง
น้ำแม่งเหรอวันนี้ก็เรียก
มันน้ำเองเลย
ได้ไหมมึงหลุดมันวิ่งออกไปแล้วมึงหลุด
ยินเหลว
มันมันมัน
มันอย่างเงี้ยน้ำเองเลย
มันวิ่งน้ำห่วยห่วยไปเลยมึงหลุด
หนาไม่เองวะ
อ๋อวันนี้ก็เรียกน้ำแห้งเหรอ
หนาไม่เอง
นี่ไงนี่นะ
ไม่ใช่เลยนี่น้ำฝนตกแล้วมึงกัน
ไอ้จ้าลังก็
จาลังกา
นั่นน่ะตัวอะไรนี่ข้างล่าง
เอาตอนนี้ใช่ไหมตอนนี้ยังไหมมึงกันว่า นู่นมึงหลุดเต็มแล้วมึงกันเออ
มีแต่กบมีแต่
ตัวเมียก็เอานะเพราะว่าอะไรนี้มันสด โอ้เจ้าลังกา
มีไหม
ดำปืดโอ้สวยเราตัวนี้เนาะ ใส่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  ทุกคนเห็นไหม ไม่พลาดนี่ เฮ้
เดี๋ยวมันอีพลาดนะ
พลาดพื้นนะ
เอามานี่ได้เลยตัวผู้ผม
โอ้ได้กันหนูเห็นไหมทุกคน จามลังกาวเลยนี่คุณอ่ะ ปลาใต้ของแท้ทุกคนเออตัวเติบไหม ว้าจามลังกาว เปลี่ยนแล้วทุกคนเออซาบาลาเฮลกลายเป็นจามลังกาวเลยสิเออ
สามตัวโบโบ
สามตัวบโบครับเติบเติบทุกคนเล็กๆมั่ง แต่ไม่เป็นไรนะหางไม่โพเพทุกคนประจำมึงเหยียดหางไม่โพเพ อ๋อนี่ทุกคนอ๋อตัวเมียตัวเมีย
เมียเมีย
สวยสวยจัดจัดจัดใส่ถุงใส่ถุง ถ้าได้ปลาช้อนก็เอานะ ปลาช่อนเอฟซีเหรอปลาช่อน
เหมือนปูนแต่ไม่ใช่
เมีย
เดเลซี่กับปูนะ
น้อยจริงเหรอโอ้เข้มมากเลยทุกคน ฮ่าจริงเหรอตัวผู้เลยวะ
เนี่ยบู
เหมือนปูน
น่าจะโอ้ผู้แหละแต่ว่ามันอายุไม่ถึงดีนะมุนเนาะ
ไหน
นั่นน่ะตัวริมเพื่อนนั้น
นี่
อืม
ปู
มันแต่อายุไม่ถึงดี ปล่อยปล่อยหรือว่ามึงอย่าทำการบ้างจ้า เดี๋ยวคนถ่ายไม่เข้าใจมุมหลายไหม อืมนี่มึงรูด
อ๋อตัวนี้มาปือ
รอยเล็งมามึงดู
มาปือ
รอยเล็งมา
เดี๋ยวมีมาจนมา
หัวหรือว่าคนหัว ท่อนี้เหรอเดี๋ยวมึงอะไรก่อนนึ
เอาเลยส่งส่งเลยส่ง
อะไรส่งอะไรส่ง เอฟ ซี เห็นอะไรไหม เอฟ ซี เห็นอะไรไหม อ่าวิ่งแล้วมึงอย่าทบทบช้า นั่นน่ะได้ เอฟ ซี เออได้มึงหลุดรอบเร็วนะ
เกือบไป
เกือบไปมันวิ่ง เอฟ ซี เออเดียว
ดำปื้ด
ดำปืดอ่ะรอยลาวนี่บอกแล้วมานี่เห็นไม่พลาดสักทีนึงนี่ เอฟ ซี เออ นั่นนี่ไหม
นี่ปลอกปลอก
บล็อกไอ้ลาวบล็อกไอ้ลาวมึงท่านบล็อกบล็อก
โอ้โห
น้อยพ่อง
นั่นน่ะโพ
ในบล็อกเออ
ไม่ได้อ่ะ
ฮ่า
เนี่ยตัวผู้บางเยียน
จริงเหรอ น้อยใหญ่ไหม
ที่กุญแจรถอยู่กันเลย
ได้ไหม
เรียบร้อยถือรถเกียร์รถอยู่ตรงว่า
เอาไว้ในป่านี่เจ๊
ใช่ใช่ไว้ในเป้าก่อน
เอาไว้ในบ้านก็มีซิปอันนี้ไม่มี
นี่ครับทุกคนเล็งเด็ดนะทุกคนเล็งนี้บอกเลยนะโอ้ตัวเมียมาแล้วมึงทันตัวนี้ อยู่มันเมียนั่น
ดูมันเมียว
มันมันที่ว่าตัวผู้มัน
นี่กระปกควาย
พลอกหายนั่นก็เรียก พลอก
เอาเซ่ไปดิ
คิดว่าผมอยาก
เอฟซี มันไม่เอาที่ไว้ที่เห็นไหม
ไม่มีเป้าอยู่
เดี๋ยวพอเห็นเพิ่งหลบเดี๋ยวไม่มีรถขับหลบสวยเลย
ไม่ได้เลยตรงนั้นไปไม่ได้
วันนี้แดดดีนะทุกคนบอกเลย ว่าวันนี้แดดดีนะครับก็เลยแบบ
หาโหวตหาโหวต
ฮาวอร์ดฮาวอร์ดเพราะว่ามังเอียดอุตส่าห์หลบมาจากนู้นทุกคน จากดาราปักใต้นู้นมาอยู่เป็นที่ดาราปักใต้เหล่านี้ไม่ใช่ มังเอียดนั่งเรือมาจากรถเอ้ยนั่งรถมาจากเหนือทุกคน เพื่อมาลงใต้ทุกคน เห็นลูกพี่อันบอกว่าจะมาช้อนกับมังเอียดนะทุกคนเตรียมรอเลย ไม่รู้ อี พี ไหนแหละแต่ว่า ลูกพี่อัน เอ ที ที นะครับบอกว่าจะมาช้อนกับมังเอียดอ่า
มีมา
ไม่มีที ที่ช้อนเบิงหลุดสวยแดงเบอ มังเอียดลืมพายนู้มามังหลุดเด้อ เสะในตำนาน อ่า
เออ
ถ้าได้เสะนั้นบอกเลยบางท่านเออ
เยอะ
มือแตกปลอม มังเอียดไม่ได้เอาผ้าพันที
อ๋อจับเค้งเลย
เอามึงสั้นช้อนมึงได้ไม่ช้อนมึงเอียดลงเองเหรอนั่น มาไหนมาไหนมาไหน บอกเลยนี่ถ้ามึงเอียดช้อนบอกเลยว่ามึงท่านเออได้กรอบเป็นไหมอืม
เอ้กบ
นี่เห็นไหมทุกคน
ดูตัวเดียวดูตรงนั้นดู
เขาใส่หมวกกับผ้าชุบเพฟสิเออบังเหียดนี่คือแบบดำหมด ได้ไหมมึงหลุด
เอาบางเหยียดเอา
ได้เรานี่พลอกพลอกมึงหลุด
ตัวใหญ่บางเหยียด
จริงเหรอไหนน้องๆในกดดู โอ
หางไว้ผู้
้ สวยลามึงหลุดจัดไป
หางไว้ผู้
อืมเอฟซีตัวนี้หางไม่โพ มึงหลุด
นั่นนั่นปกปกข้างหน้าปก
ร้อนเองหลุดนี่พลอกมึงหลุด
วิ่งไม่บางเหยียด
อ๋อนั่นวิ่งแล้วมึงหลุดวิ่งแล้ว
วิ่งไปไหนบางเหยียด
ไม่รู้เหมือนกันมึงหลุดได้ไหมมีฟองไหม ไม่มีไหม
นี่มีบางเหยียด
อ่าปล่อยมันมึงหลุดตัวใหญ่ไหม
เอามีผู้ ผู้เด็ก
เด็กเออปล่อยปล่อยปล่อยตรงนั้นมันให้มันโต ให้มันได้มีอนาคตของชาติบ้าง นี่ทุกคน เดี๋ยวเนี่ยจะขึ้นหน้าปกรอๆนะทุกคนเราถามคนนะ นู่นเขาเอาสุบิลาเขากี่บังในเสีย ถ้าเขาบังก็ไม่เป็นไรทุกคน เพราะเราก็เสร็จจากภารกิจเราก็ไปมาอย่างกันนั่นแหละ แต่เรามาจับปลากัดก่อน
โอ้โหกบตัวเก
อะไรนะ
กบตัวเก
อืมพาไปแกงส้ม โอเคเดี๋ยวเงี้ยจะข้ามตรงนี้ไปก่อนนะทุกคน อืมคิดผิดแล้วทำไม
โอ้โหกี่ตัวครับเนี่ย
อ๋อพูดไหม
เนี่ย
เมียกี่ตัว
มีตัวนึง
น้อยไปเพิ่มไหม
อืม
ใช้ได้นะมึงหลุดเอาโก้นะมึงหลุดอย่าเอาลูกก๊กๆนะแต่ว่านะ
อืมไปแล้วบางเหยียด
ไปหน่อยไปขึ้นเครื่องบินแล้วใช่ไหม
อืม
เรียบร้อยปล่อยมันมึงหลุดตรงร้านมัน เราตรงร้านมันทุกคน บังหลุดว่างนะครับช่วงนี้พอบังเหยียดโทก็ถึงเลยนะโอ้จอรังครับบังหลุด
โอ้โห โอ้ตัวเล็กเองแต่ว่า
เอาให้หมดบังหลุดเออหยิบมาได้เอาให้หมด
อืม
เพราะว่าอันนี้มันเป็นรุ่นรุ่นตึงใช่ไหม
อืมอืมอืม
อือทีเดียวหมดเลยทุกคน
เดี๋ยวป๊อตลงไปกันตัว
อือใส่ใบไม้เหมือนกันเราสวยเลยไหม
เมียเมีย
อะไรนะ
ได้เมียได้เมีย เฮ้มีปิ้งผมปิ้งด้วย
ฮ่าฮ่าบางนั้นได้ปิงแล้วมึงหลุดเออไม่เอามึงหลุดตัวนั้น มันรันได้ตัวเมียใหญ่ไหม
เนี่ย
ใหญ่เลย อ๋อจ้าลังกาเล็กแรงนั้นปล่อยดูมันให้มันเกิดลูกก่อน
นี่
ฮันทุกคน
โอ้แล้วตัวเกม
โคเมีย
เมีย
โอ้โหไหนเลยดิ
ไม่เก๋แต่เลยเนี่ย
ไม่เก๋ใช่ไหมกี่ปีได้
ต้องปี
สองปี ปลากัดนี่สองปีนี่เก๋แล้วทุกคน มอนทุกคน เห็นไหม
อืมมาบางเอียด
ผู้เมีย
โอ้
อ่า
เนี่ย เนี่ยเรียกมาแล้วเลย
ใหญ่เลย ผมมองซันซ้อนด้วยนี่ติดโพ่เลย นอนทุกคน
ตายก่อน
ขนาดด้วยชะมีรูทุกคน ได้เฉยนะ ทำรูไม่รู้นะ มันไม่ออกทางรูนะทุกคนนะ จะมีรูนะ เอามังรันมังดูด ยืนเอ็กต้ารอรอก่อนเร็ว เราเกี่ยวหน้าปอกก่อนเลยตรงนี้จ้างเอา
เมีย
ใช่ตรงนี้แหละรอดีเอา ไอ้ไอ้เซ็ตทรงผมงอนยังไงครับน้องๆจ้างเอาเอาถือถุงด้วย
ไอ้เหี้ย
เอา เอาถือถุงกับซากี้เลยสวย
ของผม ของผมไม่ต้องไม่ต้องเซฟเลย
เอาหันหันหันเลยตายตรงนี้เลย
เชือก
ยกมือกันรอรอ มังสันโอเคสวย เอา หนึ่งสองสามเจ๊หนึ่งสามเจ๊เอ็นไม้ดาราปักตากดไป สวย หมดว่าซัดไอ้นู้นเลยซัดหมวกเลยนะทุกคน
ได้เลย
ตะเรง คนเลไม่เลมันอยู่ที่ภาพหน้าปกร่มหรือเดือ
ได้เลย
เออถ้าหน้าหน้าปกร้อนคือผ่านใช่ไหม อันน่ะ
เอาลาตัวเก๋ลูก
จริงเออ
ปัว
มันไหม
โอ้โหแต่ไม่มีสี
มันเงียบขึ้นพวนนะทุกคนนักเดียว ไม่มีสีก็ระบายความทุกคน เพราะมันเงียบเก่งมาก
ได้เนาะ
มันอ่อนไหมน้องบางท่าน
โอ้ละ
โอ้ยมันรูด กล้วยด่างเหรอ
กล้วยด่างเลย
หน่อยโชว์น้องๆที่
มาที่นี่
วังนี้มันไอ้นู้ไม้ตำรวจ
เต็มถุง
มันเขาเอามาเลี้ยงไม้ตำรวจนู่นทุกคนอย่าปล่อย
อืม
นั่นนั่นกับหลุดเอฟซี วังนี้เขาเอามาปล่อยไม้ตำรวจไม่มีเนาะ
นี่
บังหลุดคนเดียวนี่เอามาปล่อยใช่ไหม
ใช่
จามนางงาม
โอ้เราต้องแก้กัน
อร่อย
เลย
แมงเต่าทอง ฮาบังรูด
เนี่ยแมว
เมียไม่เอานะทุกคนบังรูดว่านะ
เบื่อเลย
เบื่อแล้วเบื่อแล้ว อือหือบังรูดไม่ตะควงที่เด็ดดีๆแบบนี้
ฟังนู้นมีโป้
อ๋อจริงเหรอที่เราจับกันใช่ไหม
อันนี้ไม่มี
ไม่มีข้ามเลยไหมบังรูดมันรกไหม นี่ทุกคน ที่ประจำในตรงนี้ ได้ไหมบังรูดไปไปไปข้ามข้ามข้ามทุกคน
ไม่ได้ โอ้ตรงนี้ก็คือ
ตรงนี้มันรกเกินไปไปข้ามบังรูดไป
อย่างนั้นเนาะ
ทุกคนบังรูดบอกว่าถ้านี้นะทุกคนถ้าจะมีควงนะ ถ้าไม่มีก็ไม่มีทุกคน
ถ้าไม่มีก็จ้วงไปเลย
ใช่ถ้าไม่มีก็จ้วงเลย
ฮัลโหล
โรยเร่งนี่ประสบการณ์ดีทุกคนเออ คือบางรุดปีนี้มาจับกี่รอบ
ปืดเลย
อ๋อจริงเหรอ
มาแต่ตัวเล็กเกินไม่เอา
จริงเหรอ บางรุดมาจับกี่รอบแล้วตรงนี้
โอ้เป็นร้อย
อ่ะจามลังกา
ปลาเป็นร้อย
ปลาเป็นร้อยแต่มาจับสองร้อย
สองครั้ง
กรอบเพลงหลุด
ไม่ก็มีฟองเลยเดี๋ยวนี้
มัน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  หรือว่าฝนมันเพิ่งตกมันหลุด
ถ้าว่าปล่อยไล่ตัวนี่
มันเลย
เราไม่มีปลาดิเห็นนั่นน่ะละงานถนนไงตายนะ
ในในในนี้เออ
ตายนะ
นี่มันเห็นอะไรก่อนอ๋อใต้นี้เออใต้เกือกนี่เออจ้าต้องหลุด
อ่า ตายเกลือกไง
โอ้ดูก
ดูเกอดูดูกินมะเหลง
ดุกว่าช่อนมันหลุด อืมมันแนวจริง ดังทุบเลยดุกว่าช่อนอย่างเดียวน่าจะดุกนะทุกคน ถ้าว่าเสียงมันนั้นนะ
ดู
มันเห็นว่าน่าจะเป็นปลาดุกนะเห็นดังจุ๊บเลยนะ
โอ้ไม่เป็นไร มีไหมปอง
ไม่เจอทีนะหมุนนะ
ขอปองนักปองดิ
มันมันนะหมุนจับมือนะ
อืม
ตรงนี้น่าจะเป็นโครงเนาะ แต่ว่าไม่ใช่โครงอาจารย์เรา
เอาจาลังกา เอาจาลังกา
ไม่เจอยังหลุด
ไม่เจอ
กลางกลางนี้น่าจะเยอะนะหมุนเนาะ
ดูกองก่อนดีกว่า
ห้ามหลุด
ฮะ
กลางกลางนี้น่าจะเยอะนะ
กลางๆเหรอ
บ้องหลา <laughs> อะไรมึงหลุดเจอ เจอเลย ทุกคนมึงหลุดลงไปที่ล็อกนะทุกคน แต่เราจะไม่ไปมั่วบังหลุดนะทุกคน เราจะมาอะไรข้างหน้าเผื่อตะควง อ๋อตรงนี้ทุกคนเดี๋ยวมึงเห็นอะไรก่อน เหมือนกันแน่ดีนะ
มีฟองไหมเดียว
ไม่ทะนะในเจ้าในในจอกนี้นะทุกคน
ไม่อย่างเหรอ
ไม่เห็นไม่เห็น ให้ไปให้ไปดู
จับเลย
ไม่มี
จับงุ่ม
ดูเดิมดูเดิมดูเดิม
ไหนอยู่ไหนอยู่โจ้
นั่นเลยหัวโค้งหัวโค้ง หัวโค้งอ่า โค้งหักศอกนะ บางสั้นทุ่มเกือกเลยบางสั้น
เท่านี้กันไม่มีไม่มีฟองทำไม
ดูดผมเกลือแค่ลุดไปเลยเดียว
มันเลย ตรงนี้มันจะเหนือแลดีโค้งยังไง
เล่นเล่นๆก่อนวะ
มันมัน เราจำได้เลยเนาะวันนั้น ปีที่แล้วทุกคนอาจารย์ ปีที่แล้วไหนไม่รู้
เอาชอบลอง
น่าจะไม่มีแล้วหลุดเรื่องเห็นว่า ในรูนั้นไม้ลงหลุด
นะ
รูนี้ไม้วะ
ดูซ้ำซ้ำเด็กดู
ไม่มีเนาะถามแยกเออโดปาโด ไปทุกคนตามมา โอ้ เอฟ ซี ผัดล้อ เอฟ ซี ปนี้ นี่นี่ทุกคนตรงนี้จำได้ไหม
นั่นน่ะสายก็มี อาวุธ
โอ้โหทุกคนเลื่อนพลิดเลย นั่นเลยตรงนี้มาวะ ที่เราจับมือวันนั้นหลุด
ตรงนั้นเลยก่อนได้จริง
นำรถ
น้ำรถต่อผุด เรียบร้อยหมด ตรงนี้ใช่ไหม น่าจะไม่มีตรงนั้นเนาะ
อืมน่าจะพอนำพอนำรถ
กอบด้วยดังขวาว
อืมกรอบดวดเลย โอเคไม่เป็นไรแค่นี้พอบังหลุดเดี๋ยวบังนี้ อ่าเดี๋ยวบังหลุดไปที่เจ็ดตัวก่อนเลย ตรงนี้ไหมเจ็ดตัว
ตัว
ใช่ใช่เดี๋ยวมันจะถ่ายจากฝั่งนู้นนะ เจ็ดตัวยิงไม้เหรอ
ทำไงก่อน
ไหนดูไหนแล้วย่านี้ไหม
งานเนี่ย
เด้มึงอยู่ฟังดิ ตรงนี้นะทุกคนสามแดนวิว ล้นพิษเลยทุกคนเออ นี่บางรุษจัดการเองนะเจ็ดตัวจริงไหมล่ะ นี่คน เงียบลงมาสักต้นก่อนนะ
เองไม่เอา
นี่ทุกคน มาแล้วทุกคน คือมาแล้วเลยหอบทุกคนเออ ที่เดิมทุกคนเจ็ดตัว ไม่รู้จำดูได้ไหมแต่ว่านะ ล้มทุกคน จังหวะนี้ มังรุดต้องโดดน้ำ มังรุด
ไม่มี
ยกขึ้นมังรุดยกขึ้นงูมังรุดงูงูมันกินเขียดมังรุด มังรุด งูกินเขียดทุกคนสวย เอฟ ซี คลิปนี้ก็ไม่มีอะไรมากนะทุกคน ชอบกดไลค์ไม่ใช่กดแชร์ไม่อยากอะไรกด subscribe เดี๋ยวมึงเงียบไปบังเอิญลาว อี พี สองนะสำหรับ อี พี นี้มึงเงียบขอตัวลาไปก่อน จ้าแล้วครับบาย